นี่ ไหนลองดูซิ โชว์โชว์ เออ เกี๊ยวหมี มีลูกชิ้นด้วยนะจ๊ะ นี่เป็นหมูหมูหมู เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวมูมู มูหมูมูหมู แถวลาดพร้าว ไอ้มีเกี๊ยวกรอบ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 ด้วย อันนี้กำลังเท แคบหมู หิวจัง และนี่ก็มี
ชิมไหม ชิมก่อน
ชิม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  โอ้ยหน้าใหญ่ หน้าใหญ่ใจโตน่า เห็นไหมฉันหมอยอ่ะ อุ้ย
เขียงยังดูใหม่
ไอ้นั่นน่ะ น้ำย่อยคือแบบ ว้า อร่อย เดี๋ยวคำแรกจะเผ็ดไม่ได้เอาไป
เผ็ดไปเหรอ เอากินเกี๊ยวมา
เกี๊ยว เกี๊ยวกรอบมากอะ อืม
อืม
กรอบมาก
ต้มยำอร่อย
อืม
เอา ลืมไป <laughs> ของเธอ
อะไรอ่ะ
ช้อนส้อม
เออ อ่า ข้าวขาหมู ขโมยช้อนเหรอ
ไม่ชอบร้านเนี้ยดูสะอาด ดูแบบมีมาตรฐาน ไอ้ต้มยำเขาอร่อยนะ
อืม อืม
แยกไปแล้วกัน
อร่อย มันจะแต่งหน้ามาด้วย อืม โอ้กระเป๋า น้องเนย น้องเนยเอ็กซ์กันอะไรยา อืม ใหญ่กว่าหน้าอีก
กากหมูแบบเค็มๆ
ก็ ขาหมูขาหมูขาหมู ขาหมูเนื้อหนัง อู้ อืมอร่อย เดี๋ยวลองราดน้ำ น้ำส้มนะจ๊ะ น้ำส้มพริก เป็นพริกสีเหลืองๆ เขาเรียกว่าพริกอะไรวะ พริกกะเหรี่ยง
ไม่ใช่ พริกชี้ฟ้าเหลือง
หรอ ไม่รู้
อืม เขาเวลาเขาทำเขาก็ใช้พริกชี้ฟ้าเหลือง
นี่
อืมไม่ได้กินเยอะอีกนานละ
คำใหญ่คำโต มีผักด้วย
ต้มยำร้านนี้อร่อย กินลูกชิ้นไหม
อร่อย
มีลูกชิ้นปะ
มา ชิมลูกชิ้น กากหมู อร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็นห้องแอร์บรรยากาศประมาณนี้ มีกระดิ่งด้วย ไว้เรียกพนักงาน แล้วบ๊ายบาย